คุณผู้ชมครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเถียงทันเค by macronoz อี พี ที่ สอง กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ และแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นครับผมนั่นคือพี่เคหน่วงพิธีกรของเรานั่นเอง โดยวันนี้ครับเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดี UGPhone เป็นแอปพลิเคชันให้บริการเช่ามือถือบนระบบคลาวด์สามารถปล่อยบอทฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมาะสำหรับคนที่มี ไอ ดี เกมเยอะมากมาย แต่มีมือถืออยู่เพียงเครื่องเดียว ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทต่อวัน แพ็กเกจแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี ปลอดภัยไม่เปลืองเน็ต เพราะปิดเครื่องก็ยังฟาร์มต่อได้ โหลดผ่านโค้ดนี้รับส่วนลดถึง เจ็ดสิบ บาทได้จากช่อง macronoz นี้นั่นเอง อย่าลืมโหลดมาลองใช้งานกันเยอะๆนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกถูกที่ช่วยประหยัดกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อป ร้านรับเติมเกม Line Rangers ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby เก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby ไปจัดกันเลยที่ร้าน MARUSHOPNO หนึ่ง มาครับ เถียงทัน เค อี พี ที่ สอง ในเดือนพฤษภาคมของเราวันนี้อยู่กับพี่เคหน่วงที่เป็นที่จับตามองของชาวเรนเจอร์หลายๆคนว่าทำไมมันเหมือนในขนาดนี้ นี่มัน Line Rangers X โหนชัดๆนะผมไม่ใช่ทีมพ่อบ้านขนมหวานกันแล้วอ่าคุณผู้ชมคนไหนตามไม่ทันผมสามารถไปดูได้จากต้นฉบับจากทางพาซูเราหรือว่าเอาต้นฉบับที่แท้จริงที่เขาเอามาล้อเลยอีกหนึ่งทีก็ได้ครับผมอย่างโหนกระแสนั่นเองนะ และก่อนที่จะให้พี่เคหน่วงของเราเนี่ยแก้ตรงแก้ต่างนะครับ ขออนุญาตก่อนเลย ปั้นมันขึ้นร่าง Hyper Max กันก่อนเนอะที่ผมไม่ปั้นล่วงหน้านี้เพราะว่าอยากให้เราเห็นหน้าค่าตาว่ามันเหมือนขนาดไหนจริงๆนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบดูกันเอาแล้วกันว่ามันมีความต่างที่ตรงไหนนะผมอย่างกระก๊อปกันมาโดยเฉพาะทรงผม แต่ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับ เราต้องอัพร่างขึ้นเป็น Hyper นั่นเองนะครับผมถึงแม้ทรงผมจะแตกต่างออกไป แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ที่ใกล้เคียงเดิมนั่นเองนะผมสำหรับการล้อเลียนของเราในเดือนเดือนนี้นะครับ มาปั้นไปพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับลุงเคหน่วงของเรามา Hyper Max นะครับผมนะตอนนี้ขึ้นเป็น Ultra กันก่อนเลยนะ แล้วก็เตรียมยัดกบดำเลยผมเรามีเท่าไหร่เราใส่สุดเพราะว่าเขาของจริงนะครับผม Ultra ไปที่เรียบร้อยแล้วนะ อยากจับมาลองใช้อยู่เหมือนกันผม Ultra กบดำใช่ไหมใส่ไปเลยครับผม ยี่สิบ ตัว และในที่สุดก็ผมเป็นร่าง Ultra Max ไปที่เรียบร้อยแล้วที่เหลือยัดกบเขียวล้วนๆเลยนะครับ มาเท่าที่เรามีแหละใส่ได้ใส่ลงไป ไม่พอใช่ไหมไม่พอเราเตรียม stage จุติไว้ด้วยครับผมหนึ่งตัวพอไหมอ้าวเกินด้วยนะครับ ใส่ไปเลยเท่านี้เรียบร้อยครับผม Ultra Max แล้วนั่นเองโน้ตจากนั้นครับผมสลับ Hyper ได้ไหมไหวไหม มีของพอหรือเปล่าอ้าวพอดีเลยนะครับผมสลับทันทีครับผม Hyper Max ไปที่เรียบร้อยครับผมโอ้โหทรงผมเพี้ยนไปเยอะเหมือนกันนะไม่ค่อยใกล้เคียงเท่าไหร่แต่ก็ยังรับได้อยู่นะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่มีเกียร์ใส่ขออนุญาตใส่เกียร์ให้เรียบร้อยกันก่อนนั่นเองนะครับและนี่คือเกียร์ที่ใส่ให้ลุงเคนผมไปถอมาจากบราวยมทูตเลยนั่นเองนะเพราะว่าสายเดียวกันสายพลังนั่นเองครับผมเน้นเลือดเยอะๆ damage ไม่ต้องครับผมดูว่าจะถึกขนาดไหนที่เคหน่วงสายพลังธาตุไฟของเรานั้นมีพลังโจมตีรวมให้อยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น นะผมถือว่าเยอะมากประมาณหนึ่งสำหรับสายพลังเลยพลังชีวิตครับอยู่ที่เก้าล้านก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายสักเท่าไหร่นั่นเองและความเร็วในการโจมตีครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองถือว่าเร็วประมาณหนึ่งความเร็วการเคลื่อนที่เจ็ดสิบห้าก็ใช้ได้ครับอยู่ในโซนปกติทั่วไประยะยืนเขาสี่สิบจุดเป็นตัวชนใกล้ได้อัตราการใช้ skill สอง skill เท่ากัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่เน้น skill ใด skill หนึ่งเป็นหลักเนาะซึ่ง skill buff ที่หนึ่งนี้ผมจะกว้างทั้งหมดสามร้อยสี่สิบจุดและมี cooldown skill อยู่ที่สิบสองวิส่วน skill damage ที่สองนี้นะผมจะกว้างสามร้อยจุดเท่านั้นแต่ว่า cooldown skill จะอยู่ที่เก้าวิก็ตามปกติของตัวเกมทั้งสอง skill เลยนั่นเองเนาะไม่มีการลด cooldown ให้แต่อย่างใดอัตราการหลบ skill ครับให้มาอยู่แล้ว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามปกติของสายพลังเนาะไม่ยา skill ในร่าง Hyper Max ติดตัวอยู่แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้าน skill ติดตัวอยู่แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ cooldown Ranger ในร่าง Hyper Max อยู่ที่ หกจุดห้า วิและแร่ธาตุ Ranger ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ถือว่าน้อยมากๆเลย skill ที่หนึ่งครับพ่อบ้านปรากฏกายลุงเคหน่วงของเราเนี่ยปรากฏตัวอย่างอลังการพร้อมชุดน้ำชาและขนมหวานนั่นเองเนาะเป็นการ buff พลังชีวิตเกาะเลือดสามเท่าสิบวิแล้วก็ buff วิ่งไวอีก หนึ่งจุดหก เท่าสิบวิแถม buff ต้าน skill อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบวินาทีเรียกได้ว่าครบเครื่องสำหรับสายพลังอยู่คาจังเดียวไม่มี heal ไม่เป็นไรเดี๋ยวหวังจาก Ranger ตัวอื่นได้แต่มีสองในสามของ buff ที่ดีสำหรับสายพลังแล้วโอเคมากๆแล้วนั่นเองเนาะและ skill ที่สองครับผม skill damage นะครับสามสิบหกเท่าบวกยกเลิก buff ศัตรูแต่เสียดายไม่มีทะลุอมตะครับผมแต่มี debuff ลดใช้ skill ศัตรูถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill โดยรวมถือว่าดูดีใช้ได้อยู่ครับผมและความสามารถ hyper ครับผมพลีชีพสองหาก Ranger ของเราตายนะครับมันจะสุ่มให้ฝั่งตรงข้ามตายไปด้วยนั่นเองครับผมด้วยโอกาสการติดถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใน พี วี พี ส่วนความสามารถเก้าดาวครับผมมีให้เลือกสามอย่างครับต่อต้านกันเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยแล้วก็มีร่างโคที่ดีอีกหนึ่งอันนั่นเองเนาะอันใดอันหนึ่งก็ได้แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็ร่างโคลนจะดีที่สุดและเพื่อรีดประสิทธิภาพของ Ranger สายพลังออกมาให้ถึงขีดสุดครับเราจะใส่เกียร์แบบเน้นไปทางถึกล้วนๆเลยไม่ต้องสนใจว่ามันจะมีแดมง damage อะไรขนาดไหนเพราะว่าจากที่เราอ่าน skill เมื่อสักครู่นี้ทะลุอมตะยังไม่มีเลยฉะนั้นอาจจะหวังไม่ได้มากสักเท่าไหร่เน้นยืนถึกยืนกัน damage น่าจะดีกว่าเหมือนกับ ลุงเคบาทหลวงก่อนหน้านี้เองเนาะอันนี้เป็นลุงเคเวอร์ชันพี่หน่วงนั่นเอง ชิ้นแรกครับผมไมโครโฟนปาร์ตี้ครบรอบ สิบ ปีครับพลังชีวิตลด cooldown โดนแน่นอนและ option สี่เลือกต้าน skill เนาะช่องกลางครับผมห่วงยางหน้าร้อนครับพลังชีวิตหลบ skill ลดแร่ option สี่เลือกลด cooldown และปิดท้ายด้วยประดับของต้นไม้คริสต์มาสครับผมหลบ skill ต้าน skill ลดแร่ option สี่เลือกลดแร่นั่นเองครับผมทำให้ status ตอนนี้ของพี่เคหน่วงเราครับหลบทะลุหนึ่งร้อยต้าน skill ทะลุหนึ่งร้อยลด cooldown สองจุดและลดแร่อีกสามจุดนั่นเองพร้อมกับมี buff ประจำเดือนช่วยเหลือมันอีกทั้งลดแร่และลด cooldown ผมปล่อยไวแร่น้อยอย่างแน่นอนนั่นแล้วครับผมเดี๋ยวไปลอง test เล่นใน stage หลักหน่อยดีกว่าว่าพี่เคหน่วงของเราเนี่ยมันจะดีเดขนาดไหนกับด่านเจ้าประจำสามร้อยเก้าสิบหกครับมาตีกับบอลนกนิดนึงเนาะเราไม่ได้อยาก test damage แต่เราอยากให้บอลนกตีเราว่ามันถึกและหลบเก่งแค่ไหนครับสำหรับ Ranger ปกติตัวนี้นั่นเองเนาะแร่หนึ่งร้อยสองปล่อยไปเลยและ moonwalk ออกมา buff หน้าป้อมโอ้โหโคตรเท่แล้ววิธีเดินเขา moonwalk ด้วยไปฝึกมาจากไหนเนี่ยอย่างเจ๋งอย่างจับนะครับผมเอาเรื่องและออก skill ไปแล้วครับผมนี่โอ้โห เอ้ยโคตรเท่ว่ะแล้วก็ติด debuff ลดใช้ skill ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับบอสนกและยังคงฟาดอยู่พลาดกันรัวๆว่ะลูกน้องฟาดก็ยังพลาดรัวๆเหมือนกันนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะไม่ติดสถานะง่ายนะครับผมแล้วก็หลบค่อนข้างเก่งเหมือนกับเจ้าโคนี่มืดของเราเลยโอ้โหนี่ขนาดไม่ใส่ damage เนี่ยลูกน้องตายเรียบเลยนะครับผมเอาเรื่องจัดดูดิแล้วลดใช้ skill ได้ผลด้วยนะครับพอบอลนกเมื่อกี้ไม่ออก skill ผมถ้าออก skill มันจะมีออร่าแบบเมื่อกี้นี้แล้วก็ฟาดลงมาแต่ถ้าฟาดลงมาเฉยๆแบบนี้เนี่ยคือการตีปกตินี่เองเท่ากับว่าศัตรูไม่สามารถออก skill ได้และต่อมาครับด่านที่สี่ร้อยแปดกันบ้างครับผมมา test กับเจ้าตัวเขียวกันหน่อยว่าตัวมันเนี่ยมีความแม่นยำใน skill ระดับไหนครับผมสำหรับลุงเคเอ้ยไม่ใช่พี่เคหน่วงนะเออติดลุงเง่าภาพลักษณ์เก่านะโอเคครับตัวเขียวเดินมาเรียบร้อยปล่อยไปเลย moonwalk มา buff นะครับผมเรียบร้อยสวยงามแล้ววิ่งไวแบบ moonwalk ครับโอ้โหเห็นกี่ทีก็ขำว่ะตัวเนี้ยทุกคนจริงๆฮาลั่นเลยนะโอ้โหยังไงดีลุงเคเอ้ยไม่ใช่พี่เคหน่วงนะเอา buff ไป buff ไปช่วยๆกันให้มันถึกๆหน่อย moonwalk เห็นกี่ทีมันก็ขำจริงๆว่ะไม่ไหวว่ากั้นขำไม่อยู่จริงๆนะพอนึกถึงเอ่อมีมพาสุรอลด้วยนะครับยิ่งฮาเขาอย่างพี่หน่วง <laughs> ยังไงดีออก skill เรียบร้อยนะครับมัวแต่ขำนะก็เมื่อกี้เหมือนตัวเล็กตัวน้อยจะโดนนะสองสามตัวอยู่ก็ไม่ได้แม่นอะไรแต่ว่าโอ้โหเรื่องความถึกนี่เอาเรื่องอยู่นะนี่โดนตีปกติคริรัวๆนี่ยังเฉยนะครับผมขนาดไม่มีฮิวเลื่อนนะแต่มีเกาะเลื่อนนะครับมันก็เลยถึกเป็นพิเศษนะอ่ะปล่อยมาเยอะๆหน่อยแล้วกันไหนดูสิจะโดนสักกี่ตัวกันเชียว ออก skill บ้างพี่นะอย่า buff อย่างเดียวโอ้โห buff กันอย่างเดียวเลยเพราะเป็น skill หลักด้วยครับผลักไปเรียบร้อยแล้วโอ้เยอะอยู่นะครับเวลาศัตรูเยอะๆแล้วถ้าศัตรูน้อยๆบ้างล่ะปล่อยไปเลยสิอีกหนึ่งรอบนะครับผมมันจะโดนสักกี่ตัวกันนี่ moonwalk มาอย่างเท่นะยังไงขอ skill สักหนึ่งตัวได้ไหมศัตรูยังน้อยๆอยู่โดนกี่ทีมาแล้วครับผมอ้าวไม่ใช่ skill buff นี่หว่าออกแล้วครับ skill ที่สองโบะ ก็ประมาณนึงนะครับใส่โดนแน่นอนแล้วก็ไม่ได้เยอะอะไรมากเรียกได้ว่าพอๆกับโคนี่แล้วกันเนาะแอบแม่นอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับค่อนข้างแม่นอยู่ประมาณหนึ่งแต่เพื่อยืนยันความถึกเราต้องมา test ที่ด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ กับบอสห้องแลบกันหน่อยว่ามันถึกจริงแค่ไหนกันเชียวนะหลบเก่งก็จริงเมื่อกี้เรา test ไปแล้วแต่เรื่องความถึกเนี่ยมันอีกอย่างหนึ่งนะครับต้องมา test ได้เห็นกันจะๆยังไงดีพี่หน่วงเอ้ยไม่ใช่พี่เคหน่วงนะครับผมเอ่ยชื่อเยอะไม่น่าอย่าโดน พี ดี พี เอ นะเอายังไงดีรอบนี้ เออได้ไหม ลดใช้ skill เรียบร้อยผมบอสได้ตีปกติกันรัวๆเลยแต่ฝั่งเรามี buff ดีไงเหมาะสมสำหรับสายพลังมันก็จะถึกเป็นพิเศษหน่อยครับผมนี่ก็จะเริ่มตายให้เห็นเหมือนกันครับถ้าโดนทาง cri เยอะๆนะเพราะว่าฝั่งเราเนี่ยลดใช้ skill ฝ่ายตรงข้ามด้วยทำให้ฝ่ายตรงข้ามใช้ skill น้อยลงและเน้นตีทาง cri มากขึ้นและเราเนี่ยไม่ได้ใส่เกียร์พวกหลบหลีกเยอะสักเท่าไหร่มันก็จะตีโดนทาง cri ค่อนข้างหนักแล้วก็จะล้มค่อนข้างที่จะง่ายเนาะเพราะมันไม่ได้มี buff heal เลือดนั่นเองครับแต่ยืนได้ขนาดนี้ผมว่าเพียงพอแล้วล่ะเพราะว่าศัตรูที่แท้ไม่ได้ออก skill เลยของตี cri ล้วนๆเนี่ยดูสิถ้าออก skill มันก็จะขึ้นพลาดรัวๆแบบเนี้ยหลบโคตรโหดนะครับใช้ได้เลยและขออนุญาตจับมา พี วี พี หนึ่งต่อหนึ่งกับ Ranger ตัว damage ทั้งหลายทั้งแหละเพราะเราเป็นสายพลังเนาะอยากจะดูว่ามันรับ damage ได้ขนาดไหนครับคู่แรกครับผมขอเป็นเมกุมินตัวแทนที่ดีที่สุดสำหรับ damage จากธาตุไฟนั่นเองเนาะใส่หลบหนึ่งร้อยต้านหนึ่งร้อยมีโดยนอนมีอัปเกรดธาตุมาครับผมปล่อยไปเลยครับลุงเคเราเป็นสายพลังอยู่แล้วฉะนั้นผมจะไม่ใส่ตัวนูบิสมารับจรวดเนาะเพราะตัวมันต้องรับไหวอยู่แล้วครับเพราะว่ามันต้องมีความถึกประมาณหนึ่งและเอ็กซ์โพช่องโอเค อุ้ยหลบเก่งนะเนี่ยตัวแรกหลบได้ด้วยแต่ว่าอือหือความแตกต่าง damage ระหว่างร่างเก้าดาว max กับร่าง hyper ที่จะยืนรับไหวนี่ค่อนข้างที่จะมีความห่างพอสมควรและต่อมาครับคู่ที่สองตัวแทนธาตุไม้บ้างครับผมคราวนี้เป็นธาตุที่เราชนะทางรูเดียต้องยิงเราไม่เข้าอย่างแน่นอนเนาะรูเดียครับมีหลบหนึ่งร้อยต้านครึ่งหนึ่งมีอัปเกรดธาตุมีโดนอนเดี๋ยวมาดูกันปล่อยไปเลยครับผมลุงเค moonwalk มาอย่างเท่ๆและเดินไปอย่างรวดเร็วผมอย่างนี้รูเดียจะเป็นยังไงบ้างสอยตูดเข้าไปแล้วเรียบร้อยขึ้นพลาดจังหวะให้หนึ่งจังหวะที่สองยังคงพลาดอยู่จังหวะที่สี่ก็ยังคงพลาดอยู่นะครับสามสี่ไม่รู้แล้วนับมั่วแล้วผมแต่ว่าพลาดรัวๆผมแต่ว่ามีติดใบอยู่ครับผมอือหือใช้ได้ดูดิรับ damage รูเดียแบบเฉยนะครับสมกับที่ชนะทางธาตุจริงๆแล้วถ้าเจอกับธาตุน้ำที่เราแพ้ทางมาละเปี้ยงเดียวจอดเลยเปล่าลุงเคเพราะว่าฝั่งตรงข้ามที่เก้าดาวแม้อย่างเจ้าคางุระที่เป็นตัว meta ด้วยนะครับหลบหนึ่งร้อยต้านครึ่งหนึ่งมีอัปเกรดธาตุมีโดนแน่นอนนั่นเองเจอเมกุมินนี่สัก สอง สาม สี่ ทีนะครับเจอรูเดียนี่ยิงโคตรนานไม่ตายแล้วถ้าเจอธาตุน้ำล่ะจะเป็นอย่างไรประเมินไว้ก่อนเลยล่วงหน้าเปี้ยงเดียวจอดนะครับผมเพราะว่ามันแพ้ทางหนักนะสำหรับเกมเกมนี้นะถ้าไหนที่แบบแพ้ทางกันหนักจะจัดนี่เปรี้ยงเดียวลงไปนอนเลยเอ้ย เมื่อกี้คืออะไรอ่ะหมาชนแล้วไม่โดนเหรอหรืออะไรหรือยังไง อ๋อโอเคเมื่อกี้ไม่โดนนะครับแต่ถ้าโดนคือตายทันทีโอเค โอ้ก็โอ้หลบใช้ได้เนี่ยโอ้คากุระตีไม่โดนเลยว่ะช็อตเมื่อกี้นี้เฮ้ยเอาเรื่องเวอร์เกินหลบโคตรเวอร์เหมือนกับโคนี่มืดเลยนะผมเดือนนี้เป็น Ranger หลบเก่งนะครับผมพลังแฝงที่ติดตัวมาด้วยครับเหมือนกับรอบโคโรโบที่เขามักจะมีพลังแฝงติดมาประจำโคโรโบและถ้าเป็นธาตุแสงเจ้าบาวร็อกบ้างล่ะที่เพิ่งได้อัปเกรดธาตุแสงไปเมื่อเดือนที่แล้วมาครับผมปล่อยไปเลยลุงเคหน่วงของเราไปครับผม buff หน้าป้อมวิ่งไวแบบ moonwalk แล้วลง damage พลาดครับผมพลาดอีกไหมเอารอบนี้โดนครับผมแต่ไม่ตายครับเฉยรับ damage ได้ สองสาม ทีเหมือนกับเจอเมกุมินครับผมเอาเรื่องเอ้ยรับ damage ได้สบายใจเฉิบเลยดูดิโอ้โห moonwalk เฉยแบบเหมือนไม่ได้โดน damage อะไรมาใดๆทั้งสิ้นโอ้แล้วบาวล็อกมาเยอะขนาดนี้ยังยืนหลบได้นะครับดูดิโอ้พลาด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 โดนก็ยังรับ damage ได้สัก สองสาม ทีนะครับไม่ธรรมดาว่ะเอ้ยใช้เป็นตัวชนได้เลยนะตัวเนี้ยแต่ก่อนที่จะ confirm เนี่ยต้องผ่านด่านเจ้าตัวนี้ไปก่อนครับผมเพราะว่าเป็นบอสใหญ่ของเราแล้วมันเป็นบอสด้วยนี่เราใส่เกียร์เซตเต็มครับอัปเกรดท่ามืดมีโดนแน่นอนดูสิถ้าพี่เคนของเราผ่านได้นี่แปลว่าเช็คผ่านฉลุยนะครับผมสามารถเข้าทำงานได้เลยนะเอาไม่ใช่สัมภาษณ์งานนะครับผมนี่ครับขึ้นพลาดรัวๆพลาดไปแล้วครับโอ้โดนยิงหนึ่งทีไม่เป็นไรแต่สองทีเดียงเอ้ยแบบนี้โอเคโอ้ผมรับได้ครับสำหรับตัวปกติเกินคาดมามากพอแล้วนะครับผมโอ้ เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับถือว่าเอามาใช้ถูถ่ายได้สำหรับใครที่เป็น ไอ ดี ใหม่ๆแล้วไม่มีตัวชนจริงตัวนี้ดีเลยนะเออเหมือนกับลุง KSM บาทหลวงเลยนะผมตอนออกมาใหม่ๆคือทรงแบบนี้เลยนะครับและต่อมาครับผมจับลงสนามจริงในลีกระดับ Master หนึ่งกันเลยดีกว่าว่ามันจะไหวหรือเปล่าถ้าลีกนี้ไหวลีกล่างสบายๆแน่นอนแต่ถ้าลีกนี้ไม่ไหวลีกล่างก็ยังคงเก่งกาจเพราะเมื่อกี้เรา test การรับ damage มาหมดแล้วเรารู้สภาพมันเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับมาตาที่หนึ่งครับผมทีมที่เราใช้ครับสำหรับพี่เคหน่วงเราตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของอะไรบราวยมทูตเองครับผมผมลองเอาออกและใส่พี่เคหน่วงลงมาไหนดูซิเป็นยังไงกันบ้างครับผมพี่เคหน่วงของเราจะสร้างความว้าวให้เรามากกว่านี้ได้ไหมนะครับกด auto ไปเลยละกันแต่ไม่คูณสองเนาะเดี๋ยวดูไม่ทันมาครับผม moonwalk มาอย่างเท่เข้าตำแหน่งเรียบร้อย buff ให้เพื่อนนะผม buff วิ่งไว buff ก่อเลือดครับแล้วยังไงดีเฮ้ยมันยืนได้ว่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับผมเอาเรื่องเอาเรื่องนี่ครับหลบพวกเสกเสกอะไรได้ด้วยนะครับหลบค่อนข้างเก่งเลยว้าว โอ้โหแล้วเราแทบไม่ต้องใช้ item ด้วยนะครับผมลุงเคมันถึกว่ะเฮ้ยเอาเรื่อง โอ้เหลือครบด้วยนะทุกคนห้าหกตัวที่เราปล่อยออกมาเนี่ยยังอยู่กันครบครัน โอ้โหแช่คืนไปบ้างนะครับว้าวอ้าวฝั่งข้ามกดอมตะแบบนี้เราแย่ละสิ เราแย่ละสิพายุเลยแล้วกันครับผมสวนไปลูก เอาลุงเคเหลือแค่สองตัวนั้นครับถ้าโดนกระทืบก็ตายอยู่เหมือนกันนะเมื่อสักครู่นี้นะแต่ทีมรอบข้างต้องดีนิดนึงด้วยนะครับมันถึงจะเห็นว่าลุงเคมันจะยืนอยู่ได้เนาะไม่งั้นแล้วโอ้โหโดนเสกเรียบเลยว่ะวันนี้อะไรเนี่ยเจม่วงบ้าพลังเหรอฟิตมาจากไหนครับผมเสกอย่างแม่นนะอ้าวแพ้ซะงั้นอะไรกันครับเนี่ยเราอุตส่าห์อ่อนข้อให้เล็กน้อยโดนสวนแพ้เลยนะครับผมเอาไม่เป็นไรถือว่าเรามาดูลุงเคเป็นหลักละกันเนาะจะเห็นได้ว่าค่อนข้างถึกยกนิ้วให้เขาเลยจริงๆตาถัดมาครับผมเอ้ยเจอสามฐานเสือพอดีเลยเขามีจุดเด่นทางด้านของลดต้าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมมาลองดูกันหน่อยดูซิว่าลุงเคเราจะรอดไหมนะครับรวมกระทั่งถึงพวกบาวช้างอะไรด้วยนะอาจจะไม่รอดก็ได้เพราะว่าโดนลดต้านนี่จุกนะครับผมโดนกระทืบทีเดียวนี่อาจจะบินเลยก็ได้โอ้ยอย่าเพิ่งกดแร่เออกดตัว Ranger กดตัว Ranger กดแช่ไปก่อนเลยละกันผมทำเกมกันหน่อยให้ลุงเคเขาได้ยืนกันมั่งนะเหมือนจะไม่เหลือแล้วหรือเปล่าโอเคยืนอยู่หน้าบ้านนะครับผมไม่ได้วิ่งออกมาแบบนี้ยากและ ยับแน่นอนครับผมยับยุยี่ ยังไงดีโอ้โหลุงเคเราโดน move รัวๆเลยครับผมจากอะไรก็ไม่รู้ move มานะเจ้าเลมมันก็ไม่ได้ออก skill นี่หว่าแต่ตัวเรามันหายไปหรือโดน damage ตายก็ไม่รู้นะครับ เออเอายังไงลุงเคไม่ได้เดินออกจากหน้าบ้านเลยผมตาไหนเจอ damage ตึงๆนี่คือแบบว่า ยับนะครับดูสิสภาพลุงเคได้แค่ moonwalk และ buff หน้าบ้านเท่านั้นโดน stun โดน damage บอสมืดยังไงกระเด็นตายไปเลยครับผมพีชีพติดทันทีนะเออโอ้โห ก็แค่ได้ประมาณนึงแหละครับนะคงจะหวังแบบว่าโอ้โหเวอร์วังแบกทีมระดับโคราโบระดับแสงมืดเจ๋งๆอย่างบาวช้างนี่คงเป็นไปไม่ได้นะแต่ว่าใช้แก้ขัดได้เกินคุณค่าตัวมันที่เราตั้งความคาดหวังเอาไว้ตอนแรกนะครับอันนี้พูดจากใจนะเออไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับผมใครที่แบบไม่มีตัวใช้จริงๆเรียกได้ว่าปั้นมาใช้งานได้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะโอ้เจ้าบาวช้างนี่มันถึกไปไหมวะเนี่ยโดนลดต้าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ รัวๆยังอ๋อไม่นิ่งนะครับตายอยู่ดีบทสรุปการใช้งานพี่เคหน่วงของเราสายพลังธาตุไฟนี้นะครับบ้องบอกได้เลยว่าเราใส่พลังชีวิตลงไปถึงสองจุดได้เลือดแค่เกือบหนึ่งร้อยล้านเท่านั้นแต่ความถึกมันเวอร์กว่าที่เราเห็นเยอะเพราะมันหลบเก่งเหมือนกับเจ้าโคนี่เท่ากับว่า Ranger เดือนนี้เนี่ยเป็นแฝงหลบด้วยนั่นเองนะครับและหากเราสามารถใส่ค่า status แบบหลบร้อยต้านร้อยได้แบบนี้นี่บอกได้เลยว่ายืนถึกทนแบบเมื่อกี้แน่นอนเมื่อกี้มาสหนึ่งนะยืนได้ขนาดนั้นผมว่าเกินพอล่ะถ้าหลีกล่างนี่โอ้สงสัยยืนสบายๆถือว่าผิดคาดอยู่เหมือนกันเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยตัวเกมมักจะออก Ranger ที่แบบว่าเก้ๆกังๆครึ่งๆกลางๆครับผมไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่แต่นี่ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับผมไม่แย่สำหรับคนที่ไม่มีตัว Ranger จะใช้จริงๆเนาะถือว่าผ่านครับผมสอบผ่านตรงนี้ใครจะปั้นมาใช้ชั่วคราว ปั้นได้เลยครับผมมันเป็นตัวชนที่ถึกมากประมาณหนึ่งนะถ้าหากเรามีเกียร์ใส่ให้มันเนาะแร่ก็ใช้น้อยด้วยนะครับอย่างไรก็ตามก็ไม่สมควรที่จะต้องมานั่งเปิดตามล่าหาเนาะเพราะว่าตั๋วทุกใบมีคุณค่าเนาะ ruby ทุก ruby มีคุณค่าเนาะเอาไปตัดสินใจเก็บเปิดตัว collabo เดือนหน้าหรือว่าเปิดเกียร์ดีกว่าแต่ถ้าอยากได้ตัวนี้จริงมาสะสมก็โอเคผมไม่ว่ากันแต่ตัวเนี้ยมันยังคาอยู่ในตู้กาชาทุกๆเดือนเนาะค่อยเปิดหาจากเดือนอื่นก็ได้ถ้าอยากเอาสะสมจริงๆเนาะแต่ว่าถ้าได้ติดไม้ติดมือมาเนี่ยปั้นได้โอเคครับผมยอมรับตัวมันจริงๆและก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Macronoz กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เถียงทันเค by Macronoz อี พี สองก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย